สรุปความคืบหน้าโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ตกลงแล้วที่มาเงินใช้เงินจากไหนใช้แอปพลิเคชันอะไรกันแน่แล้วตกลงซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ฟังนะครับเริ่มจากที่มาของเงินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทข้อมูลอัปเดตล่าสุดเขาประชุมกันวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่มีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมความคืบหน้าล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาของเงินนะครับตอนแรกงบโครงการนี้เนี่ยตั้งต้นไว้ที่ ห้าแสนล้านบาทครอบคลุมประชาชนที่จะได้สิทธิ์ในโครงการนี้ ห้าสิบ ล้านคน ห้าแสนล้านบาทสรุปสั้นๆตอนแรกเนี่ยมีที่มาเงินสามส่วนส่วนแรกคืองบประมาณของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังอยู่ในสภา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วก็ส่วนที่สองคืองบของปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านสภาไปแล้วและก็ส่วนที่สามก็คืองบจากธนาคารธกสตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังซึ่งล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกจากที่ประชุมแล้วก็แถลงข่าวบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยงบประมาณที่ตั้งไว้จาก ห้าแสนล้านบาทจะปรับลดลงเหลือ สี่จุดห้า แสนล้านบาทแต่ว่ายังครอบคลุมคนมาเข้าร่วมโครงการห้าสิบล้านคนเหมือนเดิมคนสงสัยว่าอ้าวคนจำนวนเท่าเดิมทำไมเงินลดลงจะพอได้ยังไงคุณจุลพันธ์อธิบายครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดมาจากสถิติอดีตที่ผ่านมาคนที่เข้ามาร่วมโครงการของรัฐเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็เลยตั้งกรอบงบประมาณไว้ประมาณนี้เพื่อที่จะให้ไม่กระทบกับงบประมาณของรัฐมากเกินไปอันนี้คือสิ่งที่คุณจุลพันธ์ชี้แจงนะครับสรุปแล้วตอนนี้งบประมาณแหล่งที่มาเนี่ยมีสองส่วนก็คืองบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด แล้วก็งบประมาณของปี สองห้าหกแปด ซึ่งจริงๆแล้วกว่าจะรวมได้ สี่จุดห้า แสนล้านบาทก็ยังมีคำถามพอสมควรเพราะว่าจริงๆแล้วเงินก็ต้องมาจากส่วนของการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมในปี หกแปด ที่กันเอาไว้อีก หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทโดยประมาณซึ่งยังมีคำถามสงสัยว่าจะเอาเงินมาได้ขนาดนี้เนี่ยได้จริงไหมซึ่งคุณจุลพันธ์บอกว่าปรึกษากับสำนักงบประมาณแล้วสามารถทำได้อันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องจับตาต่อไปมีรายงานข่าวจากที่ประชุมดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะครับว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มาประชุมเหมือนเช่นเคยครับแต่ว่าปกติไม่ได้มาก็จริงแต่จะส่งหนังสือมาคัดค้านโครงการนี้แล้วก็การประชุมล่าสุดนี้ก็เช่นกันมีรายงานว่าผู้ว่าแบงก์ชาติส่งหนังสือมาให้ท่านรองผู้ว่าที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยอ่านให้ที่ประชุมฟังว่าเหตุผลในการคัดค้านมีอะไรบ้างประเด็นสำคัญคือท่านผู้ว่าส่งหนังสือมาเป็นห่วงเป็นใยถึงการจัดทำระบบและแอปพลิเคชันที่ใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททั้งการลงทะเบียนการเชื่อมต่อกับระบบของสถาบันการเงินการโอนเงินและก็การชำระเงินในโครงการบอกรัฐบาลว่าควรที่จะต้องตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนำไปใช้งานจริงแล้วก็บอกด้วยว่าก่อนจะใช้ก็ต้องแจ้งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยรับทราบก่อน สิบห้า วันด้วยอันนี้เป็นหนังสือ ที่ส่งมาถึงที่ประชุมรายงานข่าวระบุอย่างนั้นนะครับ ล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีก็ออกมาโพสต์ข้อความเลย สรุปแล้ว ดิจิทัลวอลเล็ต พร้อมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปครับ เกณฑ์ผมทวนอีกทีนึงว่าคือประชาชนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีรายได้ต่อปีต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะนับเงินเดือนหารเป็น เจ็ดหมื่น บาทอาจจะไม่ได้ ถ้าท่านได้โบนัสท่านได้เงินพิเศษเอามารวมปลายปีแล้วเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทก็ไม่เข้าเกณฑ์นะครับ หรือว่าท่านมีเงินฝากในบัญชีต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเงินรายได้ประจำปีท่านเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าเงินฝากท่านเกิน ห้าแสน บาท ท่านก็หมดสิทธิ์ที่จะรับ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ ซึ่งการลงทะเบียนจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐ ย้ำอีกทีว่า หนึ่ง สิงหาคมนี้เปิดให้ลงทะเบียนเป็นวันแรก ข้อมูลล่าสุด The Standard Now สัมภาษณ์คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงแอปพลิเคชันว่าตกลงมันใช้แอปพลิเคชันอะไรกันแน่ คุณจุลพันธ์บอกในรายการ The Standard Now ชัดเจนครับว่าไอ้ทางรัฐที่จะให้เราโหลดเพื่อลงทะเบียนเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันไว้เพื่อลงทะเบียน และก็ยืนยันตัวตน ภาษาในวงการเขาเรียกว่า เค วาย ซี Know Your Customer คือรู้ว่าเราเป็นใคร แต่ไอแอปพลิเคชันที่จะใช้เงินอีกทีน่ะมันต้องเป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันซับซ้อนอยู่ระหว่างพัฒนา เดี๋ยวฟังเสียงคุณจุลพันธ์ชัดๆอีกทีนึง
เออแล้วอย่างแอปพลิเคชันที่จะใช้เนี่ยซูเปอร์แอปตกลงทางรัฐนี่ใช่หรือเปล่าฮะ
ทางรัฐเป็นนักเป็นเอ่อใช้คำว่าอะไร เป็นกลไกในการลงทะเบียนและเอ่อ เค วาย ซี นะครับ
อ่า
จะมีแอปพลิเคชันที่เป็นตัว settlement อีกตัวหนึ่งนะครับ และกระบวนการในการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Super Apps เนี่ยมันไม่ได้จบแค่วันนี้ครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการพัฒนาเชื่อมต่อเข้าไปอีกหลายส่วนนะครับ
ส่วนสินค้าตกลงแล้วซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้ ที่ประชุมเขามีโครงการที่ประชุมกันแล้วก็เรียกสิ่งนี้ว่า Negative List ครับ ก็คือจะกำหนดกลุ่มสินค้าหรือว่ากลุ่มสินค้าประเภทไหนที่ไม่อนุญาตให้เอาเงิน Digital Wallet ไปซื้อ ซึ่งเขาก็สรุปออกมาล่าสุดเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และก็อุปกรณ์สื่อสารก็คือสมาร์ทโฟนคือห้ามซื้อ ส่วนก่อนหน้านี้ก็มีออกมาแล้วว่าห้ามซื้ออะไรบ้างก็ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชรพลอยอัญมณี รวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาติ อันนี้ที่ list มาทั้งหมดเนี่ยคือห้ามซื้อนะครับ ผมอยากจะอธิบายถึงหลักคิดที่ทางรัฐบาลเขาเป็นที่มาว่าทำไมถึงกำหนดว่าห้ามซื้อของประเภทนี้ ต้องดูข้อมูลนี้ฮะ ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทย ถ้าแบ่งเป็น sector ต่างๆ เช่นผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ยาสูบ สิ่งทอ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ ที่แบ่งเป็น sector การผลิตทั้งหลายเนี่ย ถ้าดูข้อมูลปี สอง พันยี่สิบสาม ริมขวาสุดจะเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์จริงๆคือเต็มร้อย จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กราฟนี้มันแปลว่าจริงๆแล้วกำลังการผลิตของแต่ละประเภทอุตสาหกรรมมันเต็มร้อยจากการจ้างงานคนในปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันทำได้แค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าปริ่มๆครึ่งหนึ่ง มันยังมีที่ว่างอีกมากเลยให้อุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยผลิตสินค้าเพิ่มเติม ดิจิทัลวอลเล็ต หวังว่าจะทำให้กลุ่มผลิตภัณฑ์พวกนี้เดินเครื่องผลิตได้เต็มศักยภาพ มันเลยเป็นที่มาว่า Negative List หรือว่าทำไมห้ามซื้อสิ่งนู้นสิ่งนี้ เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าถ้าเกิดซื้อได้เนี่ยสินค้าพวกนี้ส่วนใหญ่นำเข้ามาจากต่างประเทศ หรือว่าสินค้ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วผลิตกันชั้นเดียวเชิงเดียว ไม่ได้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เป็นที่มาของฐานคิดว่าทำไมถึงห้ามซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คุณจุลพันธ์บอกอย่างนั้นนะครับ สรุปล่าสุดเลย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ลงทะเบียน หนึ่ง สิงหาคมนี้ ท่านโหลดแอปทางรัฐมาก่อน ส่วนแอปที่จะใช้เงินเดี๋ยวรัฐบาลประกาศอีกทีนึง แล้วก็ยืนยันว่าท่านลงไปครับเงินอาจจะเหลือแค่ สี่จุดห้า แสนล้านบาท แต่รัฐบาลยืนยันว่ายังเป็น ห้าสิบ ล้านคนไม่ตัดสิทธิ์ใครเพิ่มเติม เกณฑ์การรับเงินยังเหมือนเดิม ส่วนความชัดเจนรายละเอียดเพิ่มเติม รอ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เดี๋ยวนายกเศรษฐาจะแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งครับ